สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่เท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะ วันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์นะแต่จำวันที่ไม่ได้ค่ะ ก็วันนี้ ตื่นมาก็ให้เด็กหญิงอลิเซียกินอาหารเช้านะคะ แล้วก็ส่วนพี่ๆยังไม่ตื่น ก็เดี๋ยวสาก็จะไปปลุกลูกแหละ ไปโรงเรียนกันค่ะ วันนี้วันจันทร์แล้วนะ พี่โลครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีสวยๆว่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่โอกะระวังรถ ไม่ค่ะ
มาม่า
โอ้คันดูพล็อกกันเดน <laughs> อากาศดีมากวันนี้ ระวังลูกมาเปิดประตูก่อน โอเค ไป โอเคครับ สวัสดีครับสวยๆ เอากระเป๋าออกก่อน อ่ะขึ้น ได้ไหม <laughs> โอ้ย โอเค อ่ะเดี๋ยวมาม่าช่วย เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว สวัสดีสวยๆก่อน นี่สิคะ สวัสดีสวยๆก่อน เสร็จแล้ว คันดีสวัสดีสวยๆ <laughs> Titta kamera också.
ลาบีลา
<laughs> ไปโรงเรียนแล้วค่ะ อันดีเซียหนูเป็นไรหนูล้มเหรอ <laughs> ไปถึงโรงเรียนแล้วค่ะ เอา ไม่เป็นอย่างนั้น โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยใส่ได้ไหมใส่ได้ไหมคะ ได้เหรอ ให้มาม่าช่วยไหม ให้มาม่าช่วยเหรอ เนี่ย มันยาวไป โอเค หมวกอยู่ไหนคะ หมวก หมวกค่ะ นั่นไงหมวกเอามาค่ะ เอาหมวกค่ะ หมวก จ้า โอ้ย มันหนักไหม ลงมาค่ะ นี่มาโรงเรียนซัมเมอร์นะคะ
No.
นี่คือโรงเรียนใหม่ โรงเรียนที่เด็กๆมานะคะ <laughs> ลืมขวดน้ำแหละ ลืมขวดน้ำทั้งสองคนเลย แล้วแม่ก็เติมน้ำให้ทั้งสองคนเลย สรุปได้น้ำไปพี่เลียวคนเดียว โอเค ไปค่ะ ดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณกี่โมงแล้ว 3:30นะคะ สาก็กำลังจะไปรับลูกๆนะคะ แต่ก่อนจะไปรับลูกๆ เดี๋ยวสาจะให้ FC ดู บ้านที่สาทำความสะอาดเสร็จแล้ววันนี้นะคะ เพราะว่าช่วงเย็นๆของวันนี้ก็จะมีคนมาดูบ้านนะคะ ก็ เดี๋ยวจะให้ดูค่ะว่าสาทำความสะอาดแบบนี้ทุกครั้งทุกครั้งที่มีคนมา ดูบ้านนะคะ นี่ค่ะ ค่ะให้ดูในห้องน้ำก่อนเลยค่ะนี่ ก็จะเป็นห้องน้ำที่สาทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ นี่ก็ มาดูห้อง ทำงานของแฟน แล้วก็ห้องนอนของเด็กๆค่ะ ก็ เนี่ยแหละค่ะ ทุกครั้งที่มีการมาเปิดบ้านก็จะทำความสะอาดประมาณนี้นะคะ เนี่ย จัดระเบียบนิดนึงค่ะ ก็คราวนี้ก็ไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่านะคะทุกคน แต่ว่าก็เราก็ทำ ในส่วนที่เราต้องทำให้ดีที่สุดค่ะ ข้างล่างก็จะประมาณนี้ห้องน้ำก็เรียบร้อยแล้ว ห้องรับแขก ห้องรับแขก นี่ห้องรับแขก แบบนี้ค่ะ ก็ห้องครัวค่ะ ทุกครั้งที่มีการมาดูบ้าน บ้านก็จะประมาณนี้ค่ะ คือสิ่งที่สาต้อง จัดการให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนหลังบ้านเราก็จัดระเบียบ หน่อยค่ะ ก็คุณสามีเป็นคน เอาที่นั่งมาใส่เป็นเบาะนั่งนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็หวังว่าคราวนี้ <laughs> จะมีคนซื้อ บ้านของเรานะคะทุกคน เนี่ยค่ะ เข้ามาก็จะประมาณนี้เนาะ ให้ FC ดูคร่าวๆนะคะ ว่าทุกครั้งที่มีการมาดูบ้านบ้านเราก็จะสะอาดสะอ้านประมาณนี้เลยค่ะ ก็ค่ะนี่แหละค่ะ โอเคเนาะไปรับเด็กๆกันที่โรงเรียนค่ะ สาก็จะพาลูกออกไปหาอะไรกินกันเลยค่ะ หลังจากที่รับเด็กๆเสร็จแล้วเนาะ ไปรับเด็กๆที่โรงเรียนกันนะคะ นี่สามาถึงโรงเรียนพี่เลโอแล้วนะคะ อันนี้ค่ะ นี่คือที่จอดรถนะคะ โล่งโจ้งมากเลยค่ะ ไม่รู้พี่เลโอมีเพื่อนเล่นหรือเปล่าวันนี้ <laughs> ไม่ใช่ทั้งโรงเรียนมีพี่เลโออยู่คนเดียวบอเนี่ย แบบว่าเขาไปพักร้อนกันหมดแล้วทุกคน เหลือครอบครัวเราเนี่ย ไปเรียนถึงแค่วันศุกร์นะคะ พี่เลโอก็จะได้พักร้อนเหมือนกันแหละ เดี๋ยวสาถ่ายตอนลีโอออกมานะคะ พี่เลโอครับ
สวัสดีครับ
<laughs> เลิกเรียนแล้ว มุมมองกับบอสอีดอกเด็กกี่คนอ่ะวันเนี้ย
Det var 20.
โห20 คน มีเด็ก20 คนค่ะวันนี้ <laughs> โล่งมากเลยค่ะ summer เนี่ยไม่ค่อยมีคนมาโรงเรียนแล้ว จริงๆก็เป็นช่วงปิดเทอมของเด็กๆเลยค่ะ แต่ว่าสำหรับพ่อแม่ของใครที่ยังทำงานอยู่ก็เด็กๆก็ยังคงมาโรงเรียนมาเล่นได้ปกติค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปรับอลิเซียกับออสการ์อีกโรงเรียนหนึ่งนะคะ แม่ยังไม่ได้เปิดเลยลูกเอ้ย โอเค เปิดแล้วไปกันค่ะ ถึงแล้วค่ะ โรงเรียนที่เราจะมารับลูกๆนะคะ เนี่ยค่ะ รับแล้วนะคะ สาวน้อยลิเชียคะ โอ้ยทำอะไรของเธอ <laughs> ลิเชีย โอ้ย ฮอตยอดดี <laughs> โอเคค่ะ พาลูกๆไปกินอาหารเย็นกันค่ะ โอเคค่ะ พาลูกๆไปกินอาหารเย็นกันนะคะ ไปร้านชิปช็อปช็อปช็อปตรงที่เด็กๆชอบกินนะคะ ตรงที่มีซูชิค่ะ โอเค เก่งจังเลย ดึงมาให้มามะ เสร็จแล้ว ไหนคนไหน คนไหนชื่ออลิเซีย
อ่ะอีสนาม
อลิเซียน่าชื่ออลิเซียใช่ไหมคะ
จอย
โอเคค่ะ
ยอยันนี่
ไปกันค่ะ นั่งรถมาแป๊บเดียวถอดรองเท้าออก ต้องได้ใส่ใหม่ ดูทำปากคน ลิเซีย ลิเซีย เร็วๆค่ะ หิวข้าวแล้วค่ะ หิวข้าวแล้วค่ะ เร็วๆค่ะ ไหนทำอะไรอ่ะ ดึงออกทำไมก่อน ดึงออกแล้วก็ใส่ใหม่ เอ้า เร็วๆค่ะ หิวข้าวแล้วค่ะ เร็วๆค่ะ ยืนขึ้นค่ะ เสร็จแล้วเหรอ ไม่ต้องเอาไปแล้วค่ะ เอาไปทำไมก่อน อ๋อข้อตัก ไปไปกินข้าวกัน เนี่ยค่ะร้าน ช็อป
Den ligger inne i din mage. Men nu hoppar den i dina kallingar.
นุ้ยดอกไม้สวย
Nu hoppar den i ditt öra. Nu kan du inte höra.
นี่ค่ะ พอมาถึงเราก็จะมากดสั่งตรงนี้นะคะ
Äta här. Men Oskar.
พี่โดก็จะกินอะไร โอเค ไม่เล่นหรอก ลีโออยากกินอะไรหรอ
Mm. Ja, den.
นี่เหรอ อ่ะ กด
Ja.
โอเค อ่ะ เอาถีไปถือไป เอาเก้าคอมโนกา อ๋อ เด่นเดี๋ยว โอเค น้ำ โอเค เนี่ยค่ะ ที่ร้านเขาก็จะมีขนมให้อย่างนี้นะคะ เด็กๆก็จะวิ่งไปเอาเป็นอันดับแรกเลย แล้วก็มาฉีก แล้วก็นั่งกินกันค่ะ ข้างในขนมก็จะมีกระดาษอย่างนี้นะคะ มันมีแบบว่าให้เราอ่านอะไรอย่างเงี้ยน่ะ เป็นเหมือนคำคมอยู่ข้างในเหมือน Heartbeat สมัยก่อนนะคะทุกคน
Ja. Ni kan dia men den nej. Det kan jag med va? Jag ska se vad det se vad det. Vänta ni måste göra den. Akka. Arka. Just. Epet.
What in the iPad?
Alka.
Du har.
Hon har läst. Hon har läst. Hon har läst. Kan du läsa då? Visa mamma.
Du har. O. N.
Det är min.
A. L. E. N.
Vet tillbaka till henne om du har tagit nu. Vänta, hon har inte ätit.
Det är min.
Jag vet inte.
Och
Mamma Askan.
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มจะกัดกัน แล้วค่ะทุกคน
Här är en bit ifrån mig.
ร้านเนี้ย ช่วงเย็นๆนี้ไม่ค่อยมีคนนะ
Jag har råd.
แต่ช่วงกลางวันนี่คนจะพลุกพล่านมากเลยค่ะคนจะเยอะมาก
327 kronor.
เขาทำอาหารอร่อยนะทุกคน สาไม่หิวนะ เมื่อกลางวันสากิน
Du.
เมื่อกลางวันสากินพิซซ่าไปค่ะ ประมาณบ่าย 2เลยไม่หิวค่ะ แต่ว่าจะขอหลอยกินกับพี่ลีโอหน่อยหนึ่งนะคะ
Nej.
นี่ค่ะซูชิพี่ลีโอนะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ และนี่ก็คือของอลิเซียกับออก้านะ คะ
Mami, vill ha den där.
ซื้อมาแบบนี้แล้วก็แบ่งกันคนละครึ่งค่ะ ก็ จะเป็นแบ่งอาหารคนละครึ่งอย่
Får man börja äta?
Nej.
า
Ja, ja.
Vänta, jag delar halva. Alicia har kyckling halva. นี่แบ่งครึ่งนะคะ กับออก้ากับอลิเซียนะคะ <laughs> Vad är det? Vad du skrattar med?
Blir
อันนี้ก็ให้พี่ออก้าเอาเดี๋ยวให้ไก่น้องอีกชิ้นหนึ่งนะ โอ เค
Har du gjort?
อ้าวพี่ออก้า อันนี้ของอลิเชียค่ะอลิเชีย หายไปไหน
Jag vill ha!
คือน้ำซุปพี่เลียวเขาไม่ชอบกินนะคะ แม่ก็กินเองค่ะ เพราะว่าสาไม่ได้สั่งเนาะวันนี้สาอิ่มค่ะ
Jag vill att du vet. Men jag vill ha den där.
มิแกน
Nej. Jag vill ha den.
นั่งยังไงไกลกันแท้สามคนเนี่ย
Ensam.
อร่อยไหมกะ
Mamma,
หืม
är laxet koka?
พี่ลงกินไวมากเลยเหลือ2ชิ้น
Jag äter den munnen. Jag inte broccoli. Men det är äckligt med broccoli.
โอ้ย
Lite lite, mamma.
กินอร่อยมากเลยลูก ลิเชีย อร่อยไหมคะ ก็นี่เลยค่ะทุกครั้งที่มีการมาดูบ้านพวกเราก็จะต้องออกมาหากิจกรรมทำหรือว่ามากินอาหารนอกบ้านกันอย่างนี้ทุกครั้งนะคะค่าอาหารของพวกเราที่ต้องจ่ายไปก็ไม่ใช่ถูกๆนะคะ นี่ถ้าสากินด้วยก็เกือบ500เลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าสาเองก็ชอบกินซูชิเหมือนกัน จริงๆก็กะว่าจะเก็บท้องไว้กินซูชิแหละ แต่ว่าดันกินพิซซ่าหมดไป1ถาดเล็กๆนะคะ ก็กินหมดเกลี้ยงเลยเมื่อประมาณบ่ายสองสาก็เลยไม่หิวค่ะวันนี้ก็นั่งดูลูกกินแล้วก็กินที่ลูกกินไม่หมดค่ะ ก็เสียดายเนาะส่วนในเรื่องของบ้านนั้นก็ลุ้นว่าให้มีคนมาดูบ้านนะคะ แล้วก็มีคนอยากซื้อไปสักทีค่ะ เพราะว่าจะถึงเวลาที่เราจะต้องไปเซ็นสัญญารอบสุดท้ายแล้วก็ต้องจ่ายเงินแล้ว ก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยสักทีค่ะ ก็รู้สึกแบบไม่แน่ใจเลยว่าเราจะเป็นยังไงค่ะทุกคน ตัวแปรสำคัญของเรื่องนี้ก็คืออยู่ที่บ้านหลังนี้เลยค่ะ หลังที่เรากำลังจะขายอยู่นี่ค่ะ ถ้าเราขายบ้านไม่ได้ธนาคารอาจไม่อนุมัติเงินให้เรานะคะ เพราะว่าเมื่อไม่กี่วันมานี้แฟนของสาก็ได้โทรไปคุยกับธนาคารแล้วว่าแนวโน้มเราอาจจะขายบ้านไม่ได้ทันเวลาที่กำหนดค่ะ จริงๆทั้งที่เราก็มีเงินเอาไปดาวแล้วในส่วนที่ธนาคารเรียกร้องมานะคะ ซึ่งไม่เกี่ยวกับบ้านหลังนี้ ก็ธนาคารก็ยังไม่พอใจค่ะ ตอนนี้พวกเราก็เลยตกอยู่ในสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออก กลับไม่ได้ไปไม่ถึง มันเป็นอย่างนี้นี่เองเคว้งคว้างอยู่กลางทะเลค่ะ ตอนนี้ความรู้สึกของสาคือแบบนั้นเลยค่ะ เอาจริงๆคลิปนี้สาก็ไม่ได้อยากให้ FC มาเครียดไปกับพวกเราด้วยนะคะ เอาเป็นว่าวันหลังสาจะมาเล่าเรื่องให้ ฟังแบบฉบับเต็มดีกว่าค่ะ เพราะว่าตอนนี้เรื่องก็ยังไม่ดำเนินมาจนถึงตอนจบนะคะ เรายังมีเวลาอีกนิดนึงค่ะ ก็มารอลุ้นไปด้วยกันนะคะว่าเรื่องนี้มันจะลงเอยยังไงค่ะ อยู่ที่เดิมหรือไปที่ใหม่ ก็ถ้า FC ของเด็กๆอยากรู้ตอนจบของเรื่องนี้ก็ติดตามกันไปยาวๆค่ะ สาก็จะพยายามไม่เครียดนะคะ แล้วก็จะพยายามถ่ายคลิปแล้วก็ตัดต่อคลิปให้ FC ทุกท่านได้ชมกันนะคะ และหลังจากที่เด็กๆทานอาหารเย็นกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว สาก็พาลูกๆกลับมาบ้านค่ะ เพราะว่าทางบ้านเขาก็ได้เปิดไปให้คนมาดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่พวกเราก็จะยังไม่เข้าบ้านนะคะ เพราะว่าสาอยากจะพาลูกๆไปเล่นข้างบ้านค่ะ จะได้ย่อยอาหารที่กินไปเมื่อกี้ด้วย แล้วบวกกับที่พวกเราไม่ต้องทำอาหารเย็นแล้วก็สบายๆค่ะวันนี้ Ska vi promenera lite? Kom.
Med Mario?
Ja, Alicia, vi går nu.
Mamma, jag ska gå och en promenad.
ไปเดินเล่นดีกว่า ไปเดินเล่นมา Promenera lite. Går det bra? ไปเดินเล่นนิดนึง ย่อยอาหาร โอเค เอามาให้มาม่านี่ ใส่กระเป๋านี่
Den här.
เปิด ให้อลิส
Yes, ja.
อ่ะ ใส่ในนี้ค่ะ
Nej, mest jag.
เปิดดีๆลูก เอาก็เก็บใส่ด้วยลูก โอ้ย ระวัง <laughs> ไปเล่นย่อยอาหารนิดนึงเนาะ กินข้าวมาแล้วไม่ต้องรีบเข้าบ้านหรอกวันนี้ เพื่อนพี่เร็วเขาเห็นพี่เร็วนะเขาไปปั่นจักรยานมาแล้วเขาก็วิ่งมาเล่น เอ้ยเขาก็เอามาจอดเล่นกับลีโอค่ะ เพื่อนที่เล่นเนี่ยฉีดน้ำกันเมื่อวานนะ ฉีดกระจายเลยลูกเราเปียก ลูกเขาไม่เปียกเลยสักนิดเดียว ปืนเขาใหญ่เหลือเกิน นี่เชียร์ขึ้นเขาเหรอลูก <laughs> โอ้ยหนอขึ้นเขาเลยบอ นี่สนามข้างบ้านนะคะทุกคน น่าเล่นค่ะ บ้านแถวนี้น่าอยู่นะ สาจะบอกให้มันเงียบสงบดีนะทุกคน นี่ประมาณนี้ อันนี้ก็บ้านเพื่อนพี่ลีโอนะคะ เนี่ยบ้านที่สาถ่ายอยู่เนี่ย เหรอ
Alicia.
ดูพี่ออก้าทำค่ะ
Igen, mamma. Igen. Ingen sitter baby.
Baby
Igen. <laughs>
<laughs> นี่ชอบให้ทำอย่างนี้ <laughs> เอทโลเลีย ไหน ไปดูปักกับปะเมค่ะ มุมทำอาหารของอลิเซียมุมเดิมของเขาค่ะอลิเซียทำอะไรกินลูก กันดูลกาฟมอน
Pasta.
ฮะ พาสต้า
Pasta. Nej, mamma.
กินอะไร ผัดกะเพราหมูไหม ผัดกะเพราหมูเหรอ พี่โอค่ะ เราไปเก็บลูกแดงๆที่เราเก็บเมื่อวานนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะโด <laughs> พี่เลโอ ได้อะไร ไปเก็บมาได้เยอะไหม ไหนคุณดูสิ นี่เหมือนลูกองุ่นเลยกินโชว์สิลูก กินโชว์ที่กินโชว์ท่านผู้ชมสิ อร่อยไหม
อร่อยครับ
เปรี้ยวเนาะ Sur det är sur
อืม
กระโดดมาแต่ไกลเลยโอ้ โอ้ โอ้ระวังล้มนะ อายทำไมดินมันเยอะขนาดนั้นลูก เอารองเท้าจอดดีๆว่ะ
Men jag kan gå och bada.
Kan du plocka skor? Lämna fin.
Lämna fin alla เอาเก็บดีๆทั้งหมดเลย เอาของมาม่าไปเก็บด้วยค่ะ ของมาม่าไปเก็บด้วยนะ นี่ โอ้ยเก่งมากเลย เอาหมวกให้มาม่าเอาหมวก
Mamma, vart är handkontrollen?
เอาเสื้อให้มาม่าก่อน เอาเสื้อให้มาม่า
Vart är handkontrollen?
Hänga kläder upp och ner.
Vet du vad?
Kan du hänga?
Men jag
ถึงยัง
Hitta mammas rosa.
ถึงยังพี่เดียว
Mamma, du har också en rosa.
ว้าวเฮ้ยนี่โอ้หมวกด้วย หมวกครับ
Kolla, Jimmy.
โอ้ย สูงแล้ว
Vi kommer se på bilden.
ปินเดิลที่ไหนอีก ไหนอยู่ไหน
Där.
บอ
Kan du berätta vad handkontrollen
Vad är pindeln, Licia?
Där.
Aha, den är fluga någonting.
จริงๆตัวที่อลิเซียเห็นไม่ใช่แมงมุมนะคะ เป็นแมลงที่มีปีกแล้วก็แขนขายาวเก้งก้างเหมือนแมงมุมเลยค่ะก็มันสามารถบินได้เนาะ
โอเค กลับถึงบ้านแล้วค่ะ อ่อนเพลียและเหี่ยใจมาก <laughs> อ่อนเพลียและเหี่ยใจ
Oskar, eftersom att jag frågade så får jag.
มาก อ่ะงอนกันอีกแล้ว
ค่ะวันนี้สาก็เหนื่อยมาทั้งวันแล้วก็กลับมาถึงบ้านก็ขอตัวพักผ่อนก่อนนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอของครอบครัวเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ ก็จะพยายามทำคลิปให้บ่อยขึ้นค่ะ FC จะได้หายคิดถึงเนาะส่วนวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอให้ FC ทุกท่านมีความสุขกันมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ